มาเด้อจ้า กินของเปรี้ยว หวานตา หมากค้อบ้านเฮา น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว น้ำปลาร้า แซ่บ บ่ต้องสงสัยเด้อจ้า กลืนในเลย กะซั่นกระสอบหนึ่งก็บ่อิ่ม <laughs> ของแท้ สะใจขนาดเลย มาเด้อจ้า มาเด้อ กินนำกัน